สวัสดีคนวันเสาร์ สิบถึงสิบเจ็ด เดือนมีนาคมดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ เงินดีเงินรุ่ง ตอนนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ทำตามแผนที่วางไว้ค่ะ แผนการเป็นอย่างไรทำแผนทำตามแผนตามแผนนั้น ขออย่างเดียวต้องมั่นใจ เห็นไหม เตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้ว แต่ไม่ขยับเขยื้อน รออะไร ฮะ คนวันเสาร์รออะไร ตอบอาจารย์มารออะไรคะ เห็นไหมเนี่ย ห้อยหัวตรงเตงอยู่อย่างเงี้ยรออะไร อดทนรอคอยเวลาและโอกาสเหรอ หรืออะไรยังไม่พร้อม ยังไม่เต็มที่ ครึ่งครึ่งกลางๆเหรอ ไม่ได้นะ ทำยังไงได้อย่างนั้นนะ ไม่พร้อมไม่เริ่มก็ไม่ได้ทำอะไรสักที แต่ถ้าลุย แต่ถ้าเริ่มข่าวดีมาถึงแล้ว บางคนสอบผ่าน บางคนได้บรรจุ บางคนรอประกาศผล รอสัมภาษณ์งานได้ ตกงานว่างงานดี ใครคิดจะเปลี่ยนงาน ตัดสินใจดีๆ จะสำเร็จ ช่วงนี้ดวงนาลีอุปถัมภ์ ผู้หญิงเพศหญิงช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุน คุณแม่ก็ได้ เมียก็ได้ เออ แบบนั้นก็ได้ สำหรับการเงินโดยรวมดีไหม ดี แต่ต้องทำตามแผนนะ ข้อเสียในเรื่องของการเงินเนี่ย จริงๆมันมีคนทำให้คุณเสียแผน ถูกเลื่อน ถูกล่าช้า ผิดนัด จ่ายไม่ตรงเวลา นี่คือข้อเสีย แต่เรื่องอื่นเนี่ย มีโอกาสปลดหนี้ปลดสินได้สำเร็จ มีโอกาสได้รับตัวช่วย ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ จะอยู่ดีกินดี และอาจจะมีโชคลาภ ถ้าจะซื้อหวยเนี่ย ผู้หญิงผิวขาวร่างท้วมนะ ใช้ได้เลย วางแผนการเงินดีๆ ไม่มีอะไรติดขัด ส่วนตัวปัญหา คุณพยายามวางแผนสำรองไว้เลยนะจ๊ะ คนมีคู่ ใครอยากมีลูกยกมือขึ้น เตรียมตั้งท้องตั้งครรภ์ อะไรที่อึดอัดใจ หันหน้ามาคุยกันนะคะ หันหน้ามาคุยกัน ปัญหาครอบครัวแก้ได้ด้วยกันหันหน้ามาคุยกัน กอดกัน ปรับความเข้าใจกัน ใครจะมีลูกด้วยกันก็เร่งมือได้เลยนะจ๊ะ สำหรับคนโสด ผู้หญิงระมัดระวังท้องก่อนแต่ง ผู้ชายระมัดระวังทำผู้หญิงท้อง คนที่มีประเด็น ตัดให้ขาด เลิกคือเลิก จบคือจบ คิดจะตัดก็ตัด อย่าทำตัวเหมือนแบบขาหนึ่งตัดขาดก้าวออกมา แต่ขาข้างหนึ่งถูกผีดึงขาไว้ บางทีมันก็ไม่เลิศ ตัดบัวต้องไม่เหลือใย ตัดใจต้องตัดให้ขาด ช่วงนี้สัปดาห์นี้ไม่มีอะไรซับซ้อน ทำอย่างไรได้เช่นนั้น ทำดี ตั้งใจ ขยัน งานก็ประสบความสำเร็จ การเงินวางแผนดี ตั้งใจดี ทำดี เงินเหลือกินเหลือใช้ ยกเว้นคนที่จะมาเป็นมาร เลื่อนล่าช้าไปทำให้เงินติดขัด วางแผนสำรอง ความรักอึดอัดให้คุยกัน คนที่ยังไม่มีแฟน ไปมีสัมพันธ์กับใคร ให้รู้จักป้องกัน ระมัดระวังด้วย คอเลสเตอรอล เบาหวาน ความดันหัวใจ ช่วงนี้คนวันเสาร์น้ำหนักอาจจะเพิ่มขึ้น โรคเก่าๆภูมิแพ้กำเริบ ทำบุญลงศพเสริมดวง ขอพรคุณแม่บังเกิดเกล้า ขอพรพระแม่ลักษมีเสริมดวงนะ ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์หนึ่งคำถามเริ่มต้น สามสิบเก้า บาทค่ะ